สิพามาเบิ่งนะครับ ยางรั่วนะครับ รถไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ ยางรั่วนะครับ เป็นยางบ่มียางในนะครับพี่น้อง รุ่นนี้เป็นยางที่บ่มียางในครับ เป็นยางเรเดียลนะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ฮูนี่แหละ ถ้าจะปะมันต้องใส่ตัวหนอน แบบปะรถยนต์ แบบปะมอไซค์นะครับ เท่าที่ผมเคยปะรถใหญ่มาสองสามเทื่อนะครับ ส่วนมากมันจะซึมหม่องแผลที่ปะนั่นล่ะ ก็เลยสิเอายางในมาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาเทียบเบอร์ของมอเตอร์ไซค์มาใส่นะครับ ว่าจะเป็นขอบใดก็ติดตามต่อไปนะครับพี่น้อง ตอนแรกว่าจะไปซื้อยางในขอบ 10 มาใส่นะครับ ของมอเตอร์ไซค์มา แต่ว่าเจ้าของร้านเพิ่นว่ามีตรงรุ่นเลยของจักรยานไฟฟ้าว่าซั่น อู้ย ได้การเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่แล้วเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาเข้าใส่ในเรียบร้อยนะครับ ยางแก่นครับ แก่นโคโลนะครับ ส่วนนี้ก็คือหัวจุกเก่านะครับ หัวจุกเดิมนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ